ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ หายไปนาน กลับมาเปิดเกมแรก ก็เกมผีเลยนะ Slendytubbies นะ ผมมาคนเดียวแล้วเนี่ย เรามี quest ด้วยเราต้องเก็บไอเนี่ยพายให้หมด เราอยู่ในท่อระบายน้ำนี่ต้องเก็บ15อันเหรอ ตอนนี้เหลือ14อันแล้ว เชี่ยเหมือนเอาลาดเลยอะ เมาส์ไวมากอะ ดูเสียงเดินดิ เฮ้ย นี่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง นะ โอ้ต้องเปิดไอ้นี้อะทำไมเปิดแม่งมองไม่เห็นอะ เอ้ยข้างหน้าเหมือนมีพายเยอะ ไปเลยไป เฮ้ย เก็บ มันตามมาไหมอะ เก็บก่อนเก็บก่อน12อันแล้วฮะ เฮ้ยมันย่องได้ไหมอะ เฮ้ย มึงมาทำไมเนี่ย ไปเลยไปตรงนู้นเลย เฮ้ยมี2ตัว เฮ้ยโอ้ยจับสแกหาแม่ ไปเลยไปเลย เออ ไปเลยไปเลยไปตรงนู้นเลย เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ฮะ ถ้าผมชนะเกมนี้ได้คือผม ชนะได้ทุกเกมอะ แล้วใครเขาเอาพายมาใส่ไว้ในท่อวะเนี่ยกูอยากรู้จริงเลย อะไรอะ มันจะไม่จ้าเอ๋ใช่ไหม อ๋อไม่จ้าเอ๋ ตรงนี้มีพาย กึ๊บ เหลืออีก10อันทุกคน อีก10อัน อันนี้คือ เฮ้ย อ๋อกด EQ ซูมเข้าซูมออกกด E คือซูมเข้า กด เห็นไหมฮะทุกคนเห็นไหม ต้องซูมอ่ะไม่ซูมมันมืดมันมืดมากเลยนะทุกคนเฮ้ยโอ้โอ้โอ้ jump scare อุ้ยมันสองตัวแล้วมันยืนเฝ้าเค้กอยู่อ่ะโหต้องอ้อมไปทางอื่นว่ะ ทางนี้อาจไม่เจอนะ ในข้างหน้าเฮ้ย มันยืนร้องไห้อยู่ข้างๆอ่ะ เฮ้ย เดินออกไปดิ เฮ้ยเฮ้ยร้องอะไรอ่ะร้องอะไรมึงร้องอะไรมึงร้องอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปดิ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 โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมันร้องมันจะร้องหาแม่มึงอ่ะร้องทำไมร้องทำไมเฮ้ยเฮ้ย ร้องทำไม โอ้ เฮ้ย เฮ้ยพายเก็บก่อน เก็บก่อน เฮ้ย เฮ้ย8 อันแล้ว โอ้ เฮ้ยโอ้ยแม่มึงโอ้ มึงยังมาดักหน้ากูอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ยดูมันเดินดิ เฮ้ยมันเดินมาทางนี้เหรอ เดินมาทางนี้เหรอ บ้าน่ะ บ้าน่ะบ้าไปแล้วเฮ้ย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  เอาเชี่ยเอ้ย มันจะมาดักทำไมเนี่ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ตรงนี้ ไข่ก็เอา สรรหาเอามาไว้ข้างในนี้เนี่ยโอ้ใคร เขาไม่มีอารมณ์มากิน พายอยู่ใน โอ้โหท่อน้ำแบบนี้ เฮ้ยเอาตันอีก เฉยเฉยเฮ้ยตันมาตันโอ้โห เฮ้ยมันอยู่ข้างบนเอาไว้มันดักผมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอาจริงดิเฮ้ยโอ้ยเหี้ยอย่าร้องดิมึงจะร้องทำไมเรามาโถเอ้ย จะร้องทำไมเราเชี่ยดิ โอเคแล้วที่เราก็สามารถอ้อมไปเอา เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาอย่ามาดักดิ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
โอ้ โอ้โห
Hello, motherfucker.
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะมาดักทำไมเนี่ยโอ้กูโดดไกลมากกูโดดไกลมาก เก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีก2 อันทุกคน2 อันเท่านั้น ตามมาไหมอะ เฮ้ย เฮ้ย อีกอันเดียว อันเดียว อันเดียวอีกอันนึงอยู่ไหนเรา เฮ้ยมันมาแล้วนะโอ้มันมาแพ็คคู่เลยมันแพ็คคู่มาเลยอย่า เฮ้ย เฮ้ยไม่มีเหรอ เฮ้ยอยู่ไหนอะ เฮ้ยไปเถอะ เฮ้ยมึงจะตันทำไมเนี่ยมึงจะตันทำไมเนี่ยทางมึงตันทางตันทางตันเฮ้ยไปทางไหน ไปทางไหนไปทางไหน เฮ้ย เฮ้ยมันไปทางไหน เฮ้ยผมลืม โอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วแย่แล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ใช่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 อันเดียวอยู่ดี เฮ้ยวิ่งดิวิ่งดิโอ้ยมันตามมามันตามไม่หยุดเลยมันตามไม่หยุดเลย เราต้องอ้อมท่อฝั่งนี้ใช่เราต้องอ้อมท่อฝั่งนี้อันสุดท้ายฝั่งนี้ ตรงนี้ตรงนี้เลยนี่ไงนี่ไง yes โอ้ย ตรงนี้สิวะ เดี๋ยวเขาบอกกันเลยนะที่ ช่วงนี้ที่ไม่ค่อยไม่ได้มาลงคลิปที่หายไปอ่ะนะคือ ไปอัพคอมอยู่ก็คือแบบ ก็กินมาม่านะก็คือไปอัพคอมไปเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนานาก็เลยหายไปนานนิดหน่อยนะตอนนี้ก็จะกลับมาแล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิมแล้ว โอ้โหเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กด sub ให้ผมขอหนึ่งทีกันด้วยจะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมจะไม่เล่นเกมผีอีกแล้วช่วงนี้นะเฉพาะช่วงนี้ถ้ามีคนขอมาคือกูเล่นโอเคไปแล้วบาย